ดู เนี่ย ตรงที่แม่นิ่มชี้ว่า
จะไปดูที่เกิดเหตุนะครับ เราตามไปดูครับ ผู้ใหญ่บ้านจะพาไปดูที่จุดค้นหาครับ
น้ำท่วมครับ ตักทำขึ้นมา ใช่คือ พูดตอนหน้าน้ำถ้าเกิดน้ำท่วม
เราเดินตามไปครับ
อ๋อพาเจ้าที่ของ
ไปดูจุดเกิดเหตุเนาะ
ออกมาข้างนอกตอนนี้ข้างนอก แมน
เนี่ยตอนนี้ไปดูที่จุด <coughs> เกิดเหตุครับตอนนี้ขอไปครับ ไปแล้วนะตอนนี้ฮะ เป็นเจ้าที่จากสถานพินิจนะครับ ตอนนี้ฮะ มีผู้สื่อข่าวตามไปดู
ชี้จุดอีกครั้ง มีเรื่องให้ตื่นเต้นตลอดเลย ไปเจอกระดูกแล้วเจอหลุม
นี่ครับ ดินก็เริ่มแห้งแล้วนะฮะ ตั้งแต่แมคโครนะ เรือขุดขึ้นมาตอนนี้ เจ้าที่พา ผู้ใหญ่บ้านพาเจ้าที่สถานพินิจมาดูสถานที่เกิดเหตุ ว่าเป็นอย่างไร
นี่ภาพของที่นี่ แน่นะ โอ้ไม่ตึง นี่คอมแน่นนี่ก็คือเรามาลอกตอนหลังเกิดเหตุแล้ว ลอกเพื่อจะให้คนมันดำ นี่คือภาพก่อนเกิดเหตุ มันจะแน่นมากเลยครับ
โอ้ยใช่ใช่
แล้วตรงข้างนี้เป็นหญ้าหนาปึ้งเลยนะแล้วปากคลองเป็นหญ้าทรายมีขอบขวางกั้นไม่ใช่เป็นสภาพแบบนี้ อันนี้คือเรามาลอกเพื่อให้เจ้าที่มาดำใช่
หลังเกิดเหตุแล้วอ๋อครับ
ที่เกิดเหตุที่นิ่มอ้างถือว่าเด็กมันขโมย เนี่ยครับที่เรายืนจะรกมากเลยครับที่เรายืน ที่เรายืน
ครับ
นี่ที่เรายืน
อืม
นี่ที่เรายืนจะรก รกเลย
สภาพแวดล้อมก็เปลี่ยนไปแล้วเนาะ
ใช่ก็คือมาทำหลังเกิดเหตุเพื่อจะให้คนค้นหา ส่วนดินโคลนนี่ก็เอารถไปโคตักมาเพื่อเจอกระดูกเจออะไร
ครับ
แล้วโปะของเจ้าท่า
จากนี่ไปบ้านนิ่มประมาณ
100 เมตร
100 เมตรครับ เดินไม่นานนะเดินมานี่
เป็นเดือนแล้ว
ใช่ครับ
แต่เดี๋ยวมันก็มีไฟไฟ
ก็คือไปกลับ
ไปกลับ
ครับ
ไป
ปรับครับ
ตั้งแต่เริ่ม ไปทางเดียว
ขนาดเราเพิ่งจะมาทำให้ปวดตัว
ก็จะถามว่า เราก็เริ่มโยน ที่จะรอดออกไปได้ คนดำมันจะเสียรอบเจ้าที่ตำรวจ ดำเสียรอบ ที่ตำรวจ พี่โจ๊กจะมาวันสองวันนั้นมาแถลงเป็นคดีแล้ว
ปิดคดีใช่ครับใช่ประมาณ
ก็คือเขาหาไม่เจอแล้ว น่าจะมาวันจันทร์
ก็นานแล้วนะ
เขาบอกวันสองวันใช่ครับ นี่ก็ปิดคดีไปไม่เจอเด็ก
ครับ ไม่มีหลักฐานใช่ โอเคครับ
แต่เมื่อกี้ลุงที่ขี่รถเบนซ์ว่าที่ว่าคุณช่วยเขียนมาจากนนท์โทรหาผม
เออ เขาบอกจะมาให้ข้อมูลเขาบอกว่า
ให้แล้วเขาบอกว่าหลังจากเหตุการณ์วันคนเห็น
นี่ครับกำลังคุยกับทางผู้ใหญ่ครับ
คนขึ้น
เป็นเจ้าที่สถานพิจังหวัดนครปฐมนะมาดูสถานที่เกิดเหตุพี่น้อง
เด็ก ต่อขึ้นรถเมล์
เขาอยู่นนท์นี่นะเขารู้นี่
นะวันจันทร์ก็จะมีการแถลงปิดคดีแล้วนะครับ
คนดูข่าวคุณป้าคนเห็น ข่าวเราบอกผมไม่รู้ว่าตำรวจสืบแล้ว
คดีน้องต่อเนาะแม้ไม่เจอ ร่างนะก็จะมีการแถลงปิดคดีวันจันทร์นี้นะครับ
มีข่าวมาบอกผู้ใหญ่มาจากนนท์
เจ้าหน้าที่จากสถานี เข้ามา เยี่ยมที่บ้านที่เกิดเหตุ
คุณป้าคนแล้วก็เขาก็จำไม่ได้ ผมว่าเขาเคยว่าแต่ตอนที่เอาข่าวนั้นมันเหมือนว่า มีขี่ซาเล้งเด็กไปนะ
อ๋อ
คุณ แต่บางเรื่อง ตำรวจน่าจะไปตามนะ
หลังจากมาดูสถานที่แล้วเนาะก็คงเดินทางกลับ เมื่อสักพักนี่นะครับมาก็ทางเจ้าที่ก็เดินเข้าไปที่บ้านนะของที่เกิดเหตุนะครับ ได้ไปพูดคุยกับทางญาติของ คุณพ่อเนาะแล้วก็ญาติพี่น้องนะ สักพักนะ ซึ่งจากการสอบถามผู้ใหญ่บ้านนะครับ เห็นว่ามาเก็บข้อมูลนะครับ มาเก็บข้อมูล ของนี่นะฮะของ แม่นอนี่นะฮะนะแล้วก็ มาสอบถามมาดูประวัตินะ หลังจากนั้นนี่ก็ให้ผู้ใหญ่บ้านพามาดู สถานที่เกิดเหตุนะครับ
คนพูดอะไรในป่า
ว่าเป็นอย่างไรเนาะ
ไปโดนดิน
ซึ่ง ก็พาไปชี้ที่จุดนะครับ ที่ นอเนี่ยได้โยนลูกลงน้ำนะครับ ให้กับทางเจ้าที่ดู
แต่ว่าสั่งมาดำ ใช่ ตรงต้นขา นี่ก็มีไฟในหลัง
ตอนนี้ก็มีผู้สื่อข่าวมารอเก็บภาพนะ
จะเดินมาถ้าเดิน
การทำงานของเจ้าที่นะครับ <coughs> ว่าเป็นอย่างไร
คือส่วนตัวแล้ว เด็กน่าจะทำ
หลังจากที่ไปดูที่เกิดเหตุเนาะ ก็ได้มาคุยกับผู้ใหญ่บ้านริมสะพานเนี่ยครับ อ้าวนี่คือบรรยากาศวันนี้ครับทุกคนทุกท่านนะครับ เจ้าหน้าที่สถานพินิจมานะครับ ดูที่เกิดเหตุ แล้วก็มาเยี่ยมบ้านนะมาเก็บข้อมูล โดยประสานมาทางผู้ใหญ่บ้านนะผู้ใหญ่บ้านก็รอต้อนรับอยู่
งูเหลือมที่ต้องเจอ
วันจันทร์มีการแถลงปิดคดีแล้วเนาะ มาดูกันว่าเป็นยังไงต่อไปนะครับ วันนี้ถ้ามีอะไรยังไงก็ จะอัปเดตให้ทุกคนได้ชมนะครับผ่านช่องมานาสตอรี่นะครับ นี่คือบรรยากาศยามบ่ายเนาะ เดินทางกลับนะฮะ <coughs> ตอนนี้เดินทางกลับนะฮะ อ้าวขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์มานาสตอรี่ครับ เจ้าที่สถานพินิจมานะฮะ